แม่ป้า เอาเทแหละ เห็นบ่
เอากระเทดิ
อ่ะอ่ะทำทำทำค่ะทำเอาไว้ตรงนั้นไม่ใช่ที่ทิ้งขยะได้นั่น
ดูดิ ที่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนทิ้งที่ไหน
เอามาเอามาเอามา สูตรแม่ป้าค่ะ สูตรแม่ป้า เห็นไหมไฟมันก็หุงสลือเลยเห็นไหม
โอ้คือดีแท้ว่ะ
สูตรแม่ป้าค่ะ แม่ป้าก็กำลังล้างเห็ดนะคะอ่ะ
เอาให้เด็กให้สูตรแบบนี้มันสว่างเอาให้เนี่ยเด้อ
นี่นี่โอ้ยมัน
เอาให้เนี่ยเด้อให้เนี่ยเด้อ
มันสะเทือนเวลาหายใจ ล่างล่างล่างหลายๆน้ำเลยเด้อ
เออบ่มีไผดอกว่าล้างน้ำเดียวค่ะ
ล่าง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 
เดี๋ยวก็ล้างให้น้ำเดียวก็ให้มันกินขี้ดินหั่นล่ะ เดี๋ยวกินขี้ดินไปฮอดเยอรมันเด้อ
เออเออเอออ่ะล้างดีๆนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะแม่ป้านะ
โอ้แค่นี้บ่อันถ่ายลงไปในรูปอันในนั่น
เนี่ย เห็ดมีแต่ดอกงามๆสวยสวยสวยนะ
สวยไหมสวยไหม ใครอยากมาเด้อ
ไหนยกขึ้นสิคะแม่ป้า ยกดอกมันขึ้นสิคะนี่
โอ้ยดอกมันขึ้นบ่นี่
นี่นี่เออโอ้สวยสวยสวย
นี่สวยจุบุจิบิเหมือนสาวสำน้อย
หนาคือผู้ล่างวะ
คือ
ตุปุคือผู้ล่างเนาะ
ตุปุคือคนล้างนี่แหละให้สวยพร้อม
เออเออ เออสวยสวยสวย สวยล้างต่อไปค่ะ ล้างต่อไปทำดีแล้ว คุณทำดีแล้วค่ะ ปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
ยาพิษจีน ยาพิษจีน อ่ะเปิดเปิดหม้อ
อุ้ยน้ำเอาใส่สก่อนตัวเนาะ
เอาใส่น้ำซะก่อนสบ
เฮ้ยเยอรมันบอกเฮ็ดให้กินบ่ใส่น้ำนี่
<laughs> ว่าตั้งหม้ออ่ะอ่ะใส่ใส่ตักนะ
ใส่น้ำ
น้ำจากโอ่งมังกร
เยอรมันไม่เคยทำอาหารมั้ง
น้ำจากโอ่งมังกรเย็นฉ่ำมาก เย็นเย็นเพราะว่า
อ่ะพอแล้วพอแล้วแหม
โอ้ยใส่หลายป่านนี่สิลงไปลอยบ่เนาะ
อ้าย
อย่าโอยดังหลาย
บ่บ่ใส่มันก็บ่สุกหั่นละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เปิดแก๊สก่อน อ่ะหมุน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 ไปซ้าย
หมุนมาทางไหนนี่
ซ้ายทางขวา
ทำอย่าเฮ็ดแห้งหลายที่อย่ามันนั่นก่อน
เฮ็ดให้เอากับลี่อันตัวเนาะ
รีแบบใดล่ะ
ลีลีนี่ไงลีลีไฟ นี่คือหลีไฟค่ะ ลียัง ลียัง ลีแล้วหั่นน่ะ หั่นละซ้ำนั่นละซ้ำนั่นละ
เออพอละ มาถ้ามันเดือดคือก่อนจังเอาลง
บ่ใส่ยานางติ
อุ้ย เอาเอามาเอามาเอาแพมาใส่ไหม
โอ้ย
ลืม
กันยังว่าที่สีใส่บ่ใส่อันเนี้ยเพราะว่าสีใส่ยานางดินี่
เออลืม
เทออกหมดเหรอ
เออเทออกหมดละ
โอ้ยจะเหม็นไม่ส่างเลยอ่ะ
เออลืมข้าว
เทออกหมดเลยใช่ไหม
เอามัดเอามัดเอามัดให้ใส่แต่นี่เหรอ
นั่น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
คันป่านนั้นว่าเฮาบ่ใส่นำ
ลืมลืม้ลืม
หลงสูตรค่ะยานางอุ้ยเขียวมาก เอาซ่อนคน เอาซ่อนคน คนบ่
ถ้าคนหันลำจังสิออก
เอาซ่อนบ่
บ่เฮ็ดจังซี่ละ
เอาเฮ็ดตวงหลวงตวงหลวง
เฮ็ดจังซี่ละเฮ็ดจังนี้
สายนมสิคะสายนม
เขาบ่เห็นหยังก็สิหัวควรตั้งแต่นุ่มนี่เด้
เออ ส่าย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 ใหม่ส่าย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  เออเออเออหันเดหันเดหันเดว้ายเขาให้ส่ายอย่านางเขาบ่ได้ให้ส่าย
ไม่ เอากระซ่าจังซี่เนาะมันก็ไปนำกันตัวนี้
เออเออเอาไปใส่มันสิบ่สุกเอาไปใส่มัน
บัดนี้นะปูว่าบ่เห็นนั่นเบอร์ไอ้นอกเว้ยเพิ่นว่า
เป็นหยัง
บ่เห็นเฟซบ่ได้เบิ่งจักเทื่อบ่เห็นเพิ่นว่า
บ่ได้เล่นเฟซนั่น เราเล่นเพจก็ยังว่า
ฮะ
มันอยู่ในเพจมันบ่ได้อยู่หน้าหลักเฟซ
บ่
เป็นอีกอันหนึ่งเด้ ตัวนั้นเราบ่ค่อยได้ลง
เออ
ปู่เพิ่นบ่ได้กดติดตามเพิ่นก็บ่เห็นแหล้ว
เออ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นเพิ่นว่า
บ่เห็นแหล้ว บ่ได้ให้เพิ่นกดติดตาม
ฮะ
มันเดือดแล้วใส่เห็ดเลยบ่นี่
ถ้ามันเดือดแล้วใส่เห็ดโลดแหละ
ต้องคนไหมคะ เอาจองไปคนไหม อ้าว
จองอยู่ที่ไหนล่ะ
นี่ไงจอง เอากระบวยได้ไหม กระบวยหั่นล่ะยามตำมันจะใส่กระบวย
เอาหยังคนก็ได้เพิ่นแล้วแต่ว่าแต่มันบ่ถือฮ้อน
เอาบ่ถูกฮ้อนจั่งใด
มือคนน่ะนะ
โอ้โหยหั้นเด้เห็นบ่ เลิศมากแมปปี้แมปปี้มาปี้ มาแป้ซั้นดอก มาแป้แม่ป้า
มันเอาเห็ดดินี่น้องเอ้ย
เอาเห็ดบ่
อืม
เออสิได้ไปหาอีกเด้นี่มื้ออื่น
มันเอาเห็ดมันไม่เอาฝนหรอกเอาเห็ดกายมาปีใด
กลับมาเดือนนี้แหละกลับกรกฎาสิงหานี่แหละ
กับเดือนใด
กลับสิงหา
สิงหาเหมือนเดิมนี่
เหมือนเดิมนี่แหละ
พี่กายเขาไปกินอันนี้ได้แล้วเนาะ
เออ ปิกะ
เออเอานั่นลงแล้วกันใส่ละอัน
เอาอะไรลง เทรถเป็นหยัง
ฮะเอ๊ะใส่ระบบพริกแก้วอยู่ไหนนี่
อยู่หั่นล่ะ โอ้ยผักอีตู่ก็ยังบ่ได้เก็บเดะหั้น
ไปกินไหมเขาเอาบ่เห็นจังไดเดี๋ยวนี้
แม่ป้ามันบ่ท่วม สิบ่ได้ใส่น้ำเพิ่มบ่
ใส่ เดี๋ยวมันก็อันนั่นลงดอก
มันสิยุบลงบ่
เดี๋ยวมันก็ยุบลงตัวว่าท่านในถ่วมเนาะ
โอเค เดี๋ยวจะไปเก็บผักอีตู่นะคะ นี่เราลงมาเก็บผักอีตู่นะคะ ในเวลากลางคืน มันก็สว่างมาก นี่ เห็นปะอยู่ในสวนเก๋ๆเก็บผักอีตู่ผักอีใจอ๋อมันคือบ่ล็อกบ่อยู่อืมมันบ่แน่น ล็อกอยู่แล้วนี่เด้เก็บผักอีตู่นี่ผักอีตู่โอ๊ยเป็นดอกแล้วตัวนี่ นี่คือผักอีตู่ นี่คือผักอีตู่ เราก็ได้ผักอีตู่แล้ว แล้วเราก็จะขึ้นไปบนบ้าน
หัวบ่
ฟดบัวบัว แกงเห็ดเผาะฟดบัวบัวบัว
แกงเห็ดเผาะแล้วใส่น้ำเจาะ
อ้าวบ่แม่น แกง แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปว กเจ้าของเราเว้าผิดบ่
กะสิมาแกงเห็ดเผาะใส่น้ำอจอน้ำเขาอีหยังอีก เขาแกงเห็ดปวก เออ บ่แม่นแกงเห็ดเผาะนี่เขาแกงเห็ดปวก
ที่ใส่ตะไคร้มา
ฮั่นเด้ตะไคร้ โอ้ยนี่เสร็จแล้วค่ะ แกงเห็ด
มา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 แกงเห็ดอร่อยอร่อย
แกงเห็ดปวก
มาจันมา
จันใส่
จันจันกีฬา
จันสีจันสีอมยิ้ม อ่ะสดดูแม่ยายสาแซ่บบ่
จันที่มา แซ่บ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 
โอ้คือนางเหยียดขาใส่คักแถววะ
โอ้คักแล้วเนาะเอาเต็มที่แล้วเมื่อนี้ฮะ
อ่ะ อ่า คันว่าได้กิน
อืมมาได้จันที่มาแสนมาก
อ่ะสดสด อืม เอิ้นแต่ลูกสาวเพิ่นหั่นล่ะเนาะ
อืม เราเคยไปทำงานท่านจะมาแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ อันนี้อิหยัง อันนี้ไส้กรอก ส้มหมูก็เฮ็ดเองเด้นี่ มีอันนี้นำอิหยังนี่
ซุปหน่อไม
ซุปห้น่อไม้ อันดิ มีข่าลวกของหยองแข็งแยง มีป่นปลาแห้ง มีตำบักถั่ว
ตำบักทั่ว
มีสับปะรด
อร่อยอร่อย
มีแม่ใหญ่สา
สับปะรด
กับพ่อใหญ่แก้ว
หวานดีดีมาเด้อ
เขากิน
มาเด้อจ้าเด้อ อาหารเพียบ
อ่ะสดสดอีกแหน่แม่ใหญ่สา
ก็เหมือนคนยังเกี่ยวสด
อ๋อพ่อใหญ่แก้วสดดูพ่อใหญ่แก้วสดดู
อืมคนยังเกี่ยว
อืมพ่อใหญ่แก้วเราจ้ำแจ่วมุมมามุม
ไอ้คนยังเกี่ยวสดก็ถึงหัวฝัน
<laughs> โอ้ยเฮ็ดให้แต่คนหัวขวัญเราจั่งใดเนาะ
สดทำไม
โอ้ยเขาขาเราคาเขาอยู่ เฮ็ดบาปเรา <laughs> สดแหน่พ่อลุง สดคำใหญ่ๆ
เราว่าได้สดเนาะ
อ่ะ หั้นเดะ โอ้ยเราสดดอกเดียว อ้ำ <laughs>